มันก็สดใสเหลือเกินครับสดใส
เป็นการพบกันระหว่างกวนอู ศิษย์ทนายเอ พบกับเหล็กกล้า ต.ผิวหล่อภักดี
ของทีมมันโก้พานุพงศ์ และก็ทีมมันศิลปิน อีสานใต้ครับ สรินของเรามาดูกันเลยกันตรึมพรุ่งนี้ชมกันอีกหนึ่งคืน
โอ้ ทนายเอ๋ใจถึงนะครับ มวยทนายเอ๋นี่ได้เปรียบนะฮะ ได้เปรียบส่วนเล็กนะ ได้เปรียบส่วนสูง อันนี้นักชกรูปบารมีนะฮะ ทางด้านของทนายเอ๋กับด้านของกวนอูศิษย์ทนายเอ๋หรือเจ้า เพชรสยามสออำนวยสิริโชคนะฮะ
ครับมางานนี้ก็เป็นงานฉลองพัดยศ
นี่ครับ
ของท่านพระครูประโชตินะครับวรรณพรเจ้าคณะตำบลตะเคียน เจ้าวัดวัดศรีสกลแห่งนี้นั่นเองครับ วันนี้ก็อย่าลืมครับอีกหนึ่งวัน มาชมมาดูกัน เป็นกันตรึมอีสานใต้ครับ ของสุรินทร์ ศิลปินมากมายครับทั้งชายและก็หญิง แดนเซอร์นี่ครบทีม วันที่สิบเอ็ดมิถุนายนที่ทุกคนก็รำลึกหลวงปู่ริมรัตนมุนีครับ มวยดีมวยปรีให้ชมกัน มีการปรับบ้างเปลี่ยนบ้างครับตามความเหมาะสม อาจจะมีแตกมีเจ็บมีถอน ก็ธรรมดาครับมวยปรี แต่ปรับแล้วก็น่าดูน่าชมน่าติดตามเช่นกันวันที่สิบเอ็ดมิถุนายน
ครับมา บนเวทีนี่รุ่นพี่ครับ ประเภทเบอร์มวยจอมเก่าเลยครับ กวนอูวันนี้มา รูปร่างเสียเปรียบ หน่อยๆครับน้ำเงินนี่โอ้ได้ลอยครับรุ่นน้องครับ เจ้าภูผาเนี่ยครับ สูงยาวดีเหลือเกินครับ มุมน้ำเงินนะครับ
ออกหน่อยครับยกแรกครับออกอาวุธกันเลยครับไม่ต้องรอ อาจารย์ประสิทธิ์จำจิต กรรมการผู้ห้ามบนเวทีครับ ผู้ชมที่มาชมวันนี้ก็รอชมแบบมันๆทีมมาจาก บ้านตะเคียนกาบเชิงนี่ครับมวยเจ้าบ้านครับ มวยเจ้าถิ่นมวยเจ้าที่ ส่วนก็ทีมเยือนครับ มวยจากทีมมาบ้านผักเคียบคูเมืองบุรีรัมย์ กรรมการก็ท่านผอประจักษ์เงางามนำทีม ผู้สื่อข่าวนำไปชิดนะฮะก็ ขอเวทีเตรียมเก็บภาพช็อตสวยๆลงที่ ลายของ ชลมวยสยาม แล้วก็กลุ่มลายต่างๆครับ ยกสองครับเริ่มเน้นกันแล้ว เอาแบบหนักๆกันเลยครับ กวนอูนี่ก็ เตี้ยสั้นครับแต่ก็ได้หนัก มวยซ้าย ส่วนทางด้านเหล็กกล้านะครับมวย ขวาครับสูงยาวกว่าเล็กน้อย นี่ครับ บวกกันปะทะกันครับ กระเด็นเล็กน้อยอ่าไม่เป็นไรครับ วันนี้ก็บรรยากาศครับรอบๆเวที ที่ บ้านสกลตำบลตะเคียนกาบเชิงครับวันนี้ แน่นขนาดทีเดียวครับตั้งแต่ช่วงประมาณ บ่ายสี่โมงเย็น มีมวยต้องกล้าครับให้ได้ชมกัน ทีมโฆษกสนามก็ทีมสวัสดิ์ทราย แล้วก็ท่านผู้ใหญ่ยืน ท่านผู้ใหญ่เชียงยืนนี่ ช่วง ตั้งแต่เย็นๆเอาละ โดนยางแล้ว เหล็กกล้า นี้ ยางนี่เสริมเอวเด็กมาหรือเปล่าครับ กวนอูพยายามเจาะเรื่อยๆแล้วโดนถีบ โดนถีบก่อนครับ อย่าแสดงอาการให้เห็นเด็ดขาดครับ เอาละหมดยกสองอ้าวทีมงานแก้ไขก่อนครับ
ช่วยภัยแล้งนะฮะ
เอาละเอาละโดนอีกแล้วครับ จะโดนน็อกหรือจะไม่น็อกมาดูกันเลย จะเช็คบินยกนี้หรือเปล่าครับกวนอู ลูกชายก็ชกมวยด้วยครับ ตอนนี้ก็ มาดูครับหมัดซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้าย ซ้ายผ่านตลอดครับเดี๋ยวว่าหมัดนี่หมัดซ้ายหมัดซ้ายซ้ายสายย่อครับเหล็กกล้าอ้าว ระวังบนโดนล่างระวังล่างโดนบนอ้าวโดนแล้วชุดนี้ ชุดนี้ชุดนี้จบหรือเปล่าครับยังครับ ยังยังไม่ยอมเหล็กกล้า
โอ้ โอ้
โอ้
ยังอยู่ได้ยังอยู่ได้ครับ
เอาแล้วโอ
โอ้โห
้ ดอกนี้เรียบร้อย
แม่โอ้โห
โอ้
แม่เนี่ย
เอทนายเอทนายเอ
โอ้ ทนายเอนี่ดีใจกว่า ภรรยาคนที่สองนี่คลอดลูกนะฮะ
เป็นทางด้านกวนอู ศิษย์ทนายเอเป็นฝ่ายชนะน็อก
อ่า
บอก
เหล็กกล้า ต.ผิวหล่อภักดีไปในยกที่สาม
วัดทรายนะทำดี